ภูษาโยง คือแถบผ้าที่โยงจากปากโกศปากหีบศพ หรือพระอัฐิและอัฐิหรือพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ที่สวรรคตหรือบุคคลที่ถึงแก่กรรมไปแล้วสำหรับคลี่ทอดเพื่อให้พระสงฆ์สดับปกรณ์ผ้าโยงหรือสายโยงใช้กับสามัญชนภูษาโยงใช้กับพระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าลงมาถึงผู้ที่ได้รับพระราชทานเกียรติยศเครื่องราชอิสริยาภรณ์และผู้ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานราชานุเคราะห์เป็นกรณีพิเศษพระภูษาโยงใช้กับพระมหากษัตริย์ลงมาถึงพระองค์เจ้าสำหรับพระมหากษัตริย์ที่สวรรคตไปแล้วหรือพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไป การลาดภูษาโยงหรือพระภูษาโยงต้องมีผ้าขาวซึ่งมีลักษณะกว้างกว่าภูษาโยงเล็กน้อยนำมาตัดแล้วม้วนกลม เพื่อรองรับภูษาโยงอีกชั้นหนึ่ง เรียกว่าผ้ารองโยงซึ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ ศาสนพิธีกรผู้ปฏิบัติเดินเข้าทางด้านท้ายอาสน์สงฆ์ใช้ผู้ปฏิบัติสองคนแสดงความเคารพผู้เป็นประธานแล้วเดินเข้าไปพร้อมกันเมื่อถึงหน้าอาสนะพระสงฆ์รูปที่สองศาสนพิธีกรนั่งคุกเข่าเดินเข่าเข้าไปที่หน้าพระภูษาโยงให้หมอบกราบหนึ่งครั้งไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์และไหว้ไปที่พระภูษาโยงหนึ่งครั้งคลี่ผ้ารองโยงส่งให้ศาสนพิธีกรคนที่สองคลี่ออกไปทางท้ายอาสน์สงฆ์แล้วยกพระภูษาโยงที่ได้เตรียมไว้ลงจากพาน วางบนผ้ารองโยง ซึ่งพระภูษาโยงที่จะใช้ต้องเตรียมไว้ให้พอดีกับจำนวนพระสงฆ์ที่จะสดับปกรณ์แล้วใช้มือขวาจับที่พระภูษาโยงโดยให้นิ้วทั้งสี่อยู่ด้านล่างปลายพระภูษาโยงและใช้หัวแม่มือกดปลายพระภูษาโยงไว้ค่อยๆลาดมาตามแนวยาวของอาสน์สงฆ์ให้พอดีกับจำนวนพระสงฆ์ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ทั้งสองยกมือไหว้หนึ่งครั้งที่ผ้าพระภูษาโยงแล้วหมุนตัวออกทางท้ายอาสน์สงฆ์ศาสนพิธีกรเชิญประธานพิธีทอดผ้าไตรโดยให้ผู้ทอดผ้าไตรวางขวางกับผ้าพระภูษาโยงให้ตรงหน้าพระสงฆ์จนครบเท่ากับจำนวนพระสงฆ์จากนั้นศาสนพิธีกรหนึ่งคนจะเข้าไปทำการเชื่อมแถบทองที่โยงมาจากพระบรมฉายาลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยแสดงความเคารพผู้เป็นประธานแล้วเดินเข้าไปจากท้ายอาสน์สงฆ์เมื่อถึงหน้าอาสนะพระสงฆ์รูปที่สอง ศาสนพิธีกรนั่งคุกเข่าเดินเข่าเข้าไปที่หน้าพระภูษาโยงให้หมอบกราบหนึ่งครั้งไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์และไหว้ไปที่แถบทองที่โยงมาจากพระบรมฉายาลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์หนึ่งครั้งแล้วหยิบมาเชื่อมกับพระภูษาโยงเสร็จแล้วยกมือไหว้หนึ่งครั้งและหมอบกราบหนึ่งครั้งไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วเดินเข่าถอยหลังออกมาเล็กน้อยแล้วจึงลุกขึ้นเดินออกมาจากทางด้านซ้ายอาสน์สงฆ์หลังจากพระสงฆ์สดับปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์จะหยิบผ้าไตรจากผ้าพระภูษาโยงวางไว้ด้านหน้าหรือด้านข้างพระสงฆ์ศาสนพิธีกรเข้าไปนำแถบทองออกจากพระภูษาโยงโดยแสดงความเคารพผู้เป็นประธานแล้วเดินเข้าไปจากท้ายอาสน์สงฆ์เมื่อถึงหน้าอาสนะพระสงฆ์รูปที่สองศาสนพิธีกรนั่งคุกเข่าเดินเข่าเข้าไปที่หน้าพระภูษาโยงให้หมอบกราบหนึ่งครั้งไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์และไหว้พระภูษาโยงหนึ่งครั้งแล้วจึงถอนแถบทองออกจากพระภูษาโยงวางไว้ที่ผ่านเสร็จแล้วยกมือไหว้หนึ่งครั้งและหมอบกราบหนึ่งครั้งไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วเดินเข่าถอยหลังออกมาเล็กน้อยแล้วจึงลุกขึ้นเดินออกมาทางด้านท้ายอาสน์สงฆ์จากนั้นศาสนพิธีกรที่อยู่ท้ายอาสน์สงฆ์สองคนแสดงความเคารพประธานพิธีไหว้ไปที่พระภูษาโยงหนึ่งครั้งพร้อมกันแล้วใช้มือเก็บพระภูษาโยงตั้งแต่ท้ายอาสน์สงฆ์ขึ้นมายังหัวอาสน์สงฆ์โดยศาสนพิธีกรคนที่หนึ่งจะเก็บพระภูษาโยงและคนที่สองเก็บผ้ารองโยงโดยม้วนผ้ารองโยงตามมาพร้อมกับผู้ที่เก็บพระภูษาโยงเมื่อถึงพระสงฆ์ประมาณรูปที่สามให้ศาสนพิธีกรคุกเข่าแล้วเก็บพระภูษาโยงเมื่อยังหัวอาสน์สงฆ์ เมื่อศาสนพิธีกรเก็บพระภูษาโยงมาถึงยังผ่านที่รองรับพระภูษาโยงให้ยกพระภูษาโยงขึ้นวางไว้บนผ่านที่รองรับเหมือนตอนที่เชิญลงมาวางไว้ข้างล่างส่วนศาสนพิธีกรคนที่เก็บผ้ารองโยงให้ส่งผ้ารองโยงให้แก่ผู้เก็บพระภูษาโยงเพื่อม้วนเก็บต่อจนถึงผ่านศาสนพิธีกรหมอบกราบพร้อมกันหนึ่งครั้งไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วเดินเข่าถอยหลังออกมาทางท้ายอาสน์สงฆ์เล็กน้อยลุกขึ้นยืนพร้อมกันแล้วหมุนตัวเดินออกไปทางท้ายอาสน์สงฆ์